หลายคนคงรู้จักกับ Rihanna นักร้องซุปตาร์ตัวแม่ระดับโลก และยังเป็นนักร้องหญิงที่รวยที่สุดในโลกอีกด้วย เพราะเธอนั้นมีทรัพย์สินราวๆ 1,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือเกือบ 48,000 ล้านบาท แต่ความมั่งคั่งของเธอไม่ได้มาจากการเป็นนักร้องอย่างเดียวเท่านั้น แต่ยังมาจากแบรนด์เครื่องสำอางที่เธอปั้นมาเองกับมือ และนี่คือบทเรียนสู่ความสำเร็จที่เราได้จาก Rihanna 1. ทำในสิ่งที่รัก Rihanna เริ่มรู้จักการร้องเพลงตอนอายุ 7 ขวบ และตอนนั้นเธอเองก็รู้เลยว่าการร้องเพลงเป็นสิ่งที่เธอรักเป็นชีวิตจิตใจ ก่อนที่จะเข้าสู่เส้นทางการเป็นศิลปินนักร้องอย่างเต็มตัวในเวลาต่อมา 2. อย่าหยุดเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แม้ว่าเธอจะประสบความสำเร็จจากการเป็นนักร้องชื่อดังแล้ว แต่ก็ยังไม่หยุดเรียนรู้และหาความท้าทายใหม่ๆ อย่างการปั้นแบรนด์ Fenty Beauty เครื่องสำอางที่เหมาะกับทุกสีผิวบนโลกใบนี้ รวมไปถึงธุรกิจชุดชั้นในอย่าง Savage X Fenty อีกด้วยค่ะ และ 3. ทุกอย่างเป็นบทเรียนที่ดีเสมอ มีประโยคเด็ดบนรอยสักของ Rihanna ที่ว่า Never a failure always a lesson โลกใบนี้ไม่มีคำว่าล้มเหลว มีแต่คำว่าบทเรียน และนี่ก็เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจของ Rihanna ทุกครั้งที่เธอส่องกระจกค่ะ จริงๆ แล้วการมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่แค่เรื่องของการมีเงินทองหรือชื่อเสียงเท่านั้น แต่ยังหมายถึงการได้เดินตามเส้นทางที่เรารัก ใช้ชีวิตแบบมีจุดหมาย และมีความสุขกับที่เป็นอยู่นั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นเคล็ดลับที่สามารถนำไปปรับใช้กันได้นะคะ เพราะนอกจากจะทำให้ประสบความสำเร็จได้แล้ว ก็จะทำให้มีความสุขกับสิ่งที่ทำอีกด้วยค่ะ